แค่นี้ละ เฮ้ยถ่ายดีๆนะ ระวังเพราะว่ายิงไวมาก
เร็วเร็วอย่าอย่า ไม่โดน
ขุดดิน ขุดดินครับพี่น้องครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เอาค้างไว้สิ
เป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ
ไม่โดน
เป็นยังไงล่ะครับ โดนเฉียวไปนิดนิดนึงเมื่อกี้
ไหนวะโดนไหนวะ
เฉียวนิดนึงนี่
เอาใหม่เอาใหม่ไหนจ๊ะ
ดูอีกทีหนึ่งครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ดู คอยดู อ่ะ งงไปเลย งงไปเลย งงไปเลย
ไม่งง
งงไปเลย เดี๋ยวเมื่อกี้จะหาว่าฟุก เอาใหม่ ถ่ายแบบนู้นดิ
ทำไมภาพมันใกล้จังวะ
ถ่ายไปดิ
ทำไมภาพมัน ภาพมันใกล้
อ่ะ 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 เห็นไหม จะหาว่าฟุก จริงแล้วฝีมือครับ
ปุ๊บ
จริงๆแล้วฝีมือล้วนๆครับ
ทำไมภาพมันใหญ่ๆอ่ะ
อัน อัน อันรูปเมื่อกี้ใครยิงไม่รู้นะ ยิงอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดยิงอย่างนี้เข้าหน้าตัวเอง อ้าว บอกแล้วไม่ฟุก
หมดแล้ว
หมดแล้ว ห้าลูก ห้าลูกติดไปเก่งบอก น้องแถมพี่ลูกหนึ่งได้ไหม ค่ะค่ะ ได้มาหกลูก แม่นจริงๆ ยอมรับ